หยุดนะ นี่คือการปล้นแนวใหม่
นี่ป้า เราต่างไม่มีความแค้นต่อกันทำไมต้องมาทำร้ายสายตากันขนาดนี้
ฉันขอเงินค่าเหล้าสามร้อย ถ้าไม่ให้แล้วก็ อย่าหวังว่าจะผ่านด่านน้องแอนตัวตึงไปได้ <laughs>
ที่รัก ให้แกไปเถอะแค่สามร้อยเองนะแล้วตอนนี้ท้องไส้ฉันไม่มีเลยจะอ้วกแล้ว เร็วเอื้อ ไป เร็วเอื้อ
นี่คือเรื่องราวแม่ของฉัน และวิธีปล้นเงินค่าเหล้าของแก
ตรงนี้ได้ไพ่คู่นะ ทุกคน ต้องจ่ายยี่สิบเด้งนะครับ กลิ่นมันก็ไม่ได้มาจากตรงนี้นี่หว่า
ให้ตกไม่ถือว่าได้แต้มนะคะ รอบเนี้ย ป้ากินหมดวง
กูไม่ไหวแล้วว่ะกูอยากจะอ้วก มึงจะเล่นต่อไหมซื่อ
ตากูเริ่มทนไม่ไหวแล้ววะ หมองไปหมดเลยอ่ะ สงสัยกูต้องไปผ่าตัดต้อกระจกตาแล้วว่ะไปเถอะ
เฮ้ย ไอ้
แม่
เฮ้ย นี่มึงทำอะไรของมึงวะ กูแม่มึงอะ ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ เจ้าข้าเอ้ย มาดูที อีลูกกตัญญูมันจะฆ่าแม่ตัวเองเฮ้ย
นี่ แม่อย่าทำตัวแบบนี้ได้ไหม หนูอายชาวบ้านเขา บ้านเราก็ไม่ได้ตกอับจนไม่มีอันจะกินนะแม่
เฮ้ย กูทำอะไร ฮะ กูทำอะไร กูไปทำงานหาเงินใช้ของกู แล้วมันน่าอายตรงไหนวะฮะ ฮะ นี่กูจะบอกอะไรให้นะ ที่มึงโตมาได้ทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่ากูทำงานแบบนี้แหละเว้ยที่ส่งเสียเลี้ยงดูมึง เฮ้ย ลมเสีย เฮ้ย เฮ้ยเราจะไม่ลองหันมายิ้มหน่อยสิ อ่าเหลือครบทุกหยด
ฉันต้องทำยังไงอะแม่ถึงจะเลิกทำงานแบบนี้สักที
หยุดนะ นี่คือการปล้น แต้ม อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก
อ้าว รีบปิดทำไมอ่ะ ชอบชอบเปิดทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อืม ไปเลยนะเดี๋ยวเตะให้เลย
แล้วทำไมหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้ล่ะแม่
อายเขานะลูก ถ้าหลานมันเกิดมา มันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ที่หนูทำตาม แม่บอกว่าอายเขา แล้วสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี่ล่ะ หนูกับลูกในท้องอ่ะ ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเหมือนกัน
แม่เองก็แก่แล้ว แม่แค่ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก
แม่คะ ที่ผ่านมา แม่จะใช้วิธีไหนหาเงินให้หนูหนูไม่สนใจหรอกนะ หนูถือว่าแม่เป็นผู้มีพระคุณ ที่หนึ่งในใจของหนูเสมอมา แต่ตอนนี้อ่ะ หนูโตพอที่จะหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ให้หนูได้ทำหน้าที่ลูก ตอบแทนแม่ผู้มีพระคุณเหมือนครอบครัวอื่นเขาบ้างเถอะ ไม่ใช่วันๆแม่เอาแต่สัมมาเลเทเมา ไม่ห่วงสุขภาพตัวเอง เดี๋ยวแม่ก็ได้ตายก่อนเห็นหน้าหลานตัวเองหรอก
แตม นี่ลูกหลอกแม่เหรอ
ถ้าหนูไม่ใช้วิธีแบบเนี้ย แม่จะเลิกทำอาชีพเปิดผ้าเช็ดตัวปล้นเงินเหรอ
มันก็จริงของลูก
กลับบ้านกันเถอะค่ะแม่
จะว่าไปแม่ก็เสียดายนะ เพราะว่าอาชีพเนี้ยมันหาเงินง่ายจริง
เลิกทำเถอะค่ะแม่สงสารชาวบ้านเขา
ไปกันเถอะ ไอ้หนู รีบเกิดมานะยายอยากเห็นหน้าแล้วแหละ ออกมาเร็วๆนะเจ้าตัวเล็ก
จะสวยเหมือนยายหรือเปล่านะ
แน่อยู่แล้วล่ะ
คุณคิดว่าแม่แอนใช้วิธีนี้เลี้ยงลูกถูกหรือว่าผิด?